อะไรอ่ะ ที่ซื้อมาใช่ไหม ฝากไว้ข้างในเลย
โอ้ยได้อยู่เนี่ยเราแขวนแบบตัวราวหนึ่งสัก50 ตัวอะไรอย่างนี้ ของเก่าเดี๋ยว
เด็กไม่ต้องใส่แล้ว
ทั้งหมดทั้ง4หมู่นะครับช่วยกันเช็ครายชื่อ ลูกบ้านของท่านให้เรียบร้อยนะครับ เวลาตามกำหนดผมจะปล่อยทีละหมู่ทีละหมู่นะครับเรียงแถวเรียงหนึ่งเพื่อให้ขึ้นมาบนศาล หมู่สองครับหมู่สองนี่ของผู้ใหญ่เงียมใช่ไหมผู้ใหญ่เงียมแม่เป็นไงพวกกัน <laughs> นี่หมู่หนึ่งหมู่ต่างๆนะครับ บางสิ่งบางอย่างอาจจะติดขัดอะไรไปต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกท่านนะครับ หนึ่งท่าน สามารถหยิบได้หลายชนิดนะครับจะมีทั้งกางเกงเสื้อยืดผ้าถุงอะไรนี้ หยิบได้หลายชิ้นนะครับแต่หนึ่งอย่างจะได้แค่ชายหยิบกางเกงตัวหนึ่ง ไปหยิบเสื้อยืดตัวหนึ่งเสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งอย่างนี้ครับ จะได้ไปหลายหลายชิ้นนะครับเดินเลี่ยงออกไปเลยเดินตีโค้งใกล้กับอาสนะเทโค้งกลับมา ก่อนจะออกทางออก รับนะครับบ้านใครเขาต้องไม่เหลือก็รับได้นะครับแล้วก็ก่อนถึงทางลงที่ศาลาหน้าศาลาเนี้ยฝั่งตรงข้ามกับขาเข้า หมู่เก้าครับหมู่เก้าครับค่อยๆครับขึ้นมาครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ระหว่าง
เราก็ไม่ต้องเรียนขึ้นรับแทนเขานะคะ
นะครับ ประมาณ1 จุดเอาไม่เกิน3ชิ้นนะครับแต่ละชนิดเนี่ยให้ชิ้นละหนึ่ง เดี๋ยวครับ แป๊บครับ
คนละ4 ชิ้นนะครับไม่เกินนะครับอย่าเกินนะครับ เนี่ยเจ๊เนี่ย
ไม่สองแถวเลยแถวเดียว ให้อ้อมก่อน
มีใครไหมครับ
แป๊บนึงนะ ไม่สองแถวนะไม่ซ้อนสองแถวเดียวค่ะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวได้ทุกคนค่ะ
น้อง ผู้ชาย
อ่ะถอยเลยครับถอยเลยครับพ่อรับ ตอนนี้พ่อเดินไปฝั่งนู้นเลย
ไม่แถวไม่ใช่
พ่อเดินไปเรื่องนู้นเลย
เดียว แถวเดียว แถว
อันนี้มันยัง4XL อยู่พี่
พ่อจ๋าแม่จ๋าที่กำลังเลือกเสื้อผ้าอยู่นะจ๊ะ ต่อหนึ่งคนนะครับหนึ่งคน
นี้ไว้
ไม่ว่าจะเป็นกางเกงจะเป็นเสื้อนะครับ
ยังไงได้ทุกคน
อย่างน้อยประมาณ3ชิ้นนะครับ3ชิ้น4ชิ้นนะครับ
อาจารย์ทายกส่งหัวไม่เอา นี่ตาต้องเกงในผู้ชาย อ่ะ
รับของแล้วกลับบ้านได้เลยนะคะกลับบ้านได้เลย
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยครับไม่ต้องเลือกอะไรมากหยิบเลยครับ
ต้องแสดงความยินดีกับเจ้าของตลาดนะครับ คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ สงสัยต้องมีอีกหลายตลาดนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
รับผ้าเสร็จปุ๊บรับผ้าเสร็จปุ๊บฉีกไปทางขวาเลยนะ เลือก ได้สีแล้ว นะจ๊ะ โอ้โหได้สีก็ต้องให้สีเลยฝั่งขวาเลยนะแม่ฝั่งขวาเลย แม่รับผ้าเสร็จแม่แยกไปฝั่งขวาเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะครับดูด้วยครับ ดูแลพ่อเฒ่าแม่แก่ด้วยนะครับเดี๋ยว
นี่นะเดี๋ยวพี่บินจะเป็นคนเลือกให้เองเลย
นะครับ
นะดูเอาไปต้องใส่ได้ด้วยนะ
นะครับ
เอาไปต้องใส่ได้
แม่ไปฝั่งขวาที่ลูกผู้ชายไปฝั่งนู้นเลยลูกผู้ชายแยกไปเลยลูกเดี๋ยวให้แม่เขาไปดู
บอกบ้านเลขที่นะคะ
หนูอยากได้อะไรหนูหยิบเอา
บอกบ้านเลขที่
หนูอยากได้อะไรหนูหยิบเอาฝั่งนู้น มาเนี่ยเอาผ้ามาให้แม่ดีกว่า ให้น้องเขาไปเลือกเอาแล้วก็แม่มาเลือกฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ เดี๋ยวสวยอยู่ฝั่งนี้
ผมลงตัวเล็กผมลงตัวเล็ก
ผู้ช่วยตุ๊ ช่วยกันสแกนชื่อด้านบน
พี่ชายนะเบอร์ ไม่ใส่เกงในครับ อ้น เดี๋ยวอ้นไปส่งพ่อแล้วนะเจอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปส่งเหมือนเดิมบ้านเดิม
เกงในเอาไหม
นี่อยู่ที่หลังเหรอ
ข้างล่างเอาของผู้หญิงเอาผู้ชายเอาผู้แก่ ไม่ใส่ไม่ได้เอาผู้แก่
ดีนะครับบอกไซส์เลยนะครับ ถ้ารู้ไซส์บอกไซส์เลยนะครับ
เรารู้
แต่เป็นยางยืดใส่ได้อยู่แล้ว เข้าข้างหลวงมั้ง
มีได้จ้าแม่ ผู้หญิงนะครับต้องเดินนะครับแม่ค่อยๆเดินลงนะจ๊ะแม่ ค่อยๆเดินลงนะจ๊ะ แม่แม่รับชุดเลยครับ
ตัวขนาดไหนผมไม่ได้รู้เลย
เดินตามเลยนะครับแม่ เล่นดีครับ ประมาณนี้36นี่นะครับ เล่นเลยนะครับเล่นเลยนะครับ นี่จะมาก่อนแล้วใช่ไหม แป๊บนึงนะจ๊ะ รอให้ตลาดมาแป๊บนึง
เขาใส่กี่ไหนผู้ชายเปล่า
อะไรพร้อมไหมครับ
ผู้หญิงอยู่ฝั่งโน้น จ้า ผู้ชายมา มีสองตัว XL นี่สองตัวครับ นะที่น่าจะ L เนี่ย สองตัว นี่สองตัว นี่ไอ้ไหนดูตัว นี่สองตัว เอาไป
วันนี้เราแจกอะไรบ้าง
โดยว่าเป็นเครื่องนุ่งห่มนะเพราะว่าพวกกางเกงเสื้อผ้าถุงคอกระเช้าผ้าห่มทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งอะไรทั้งหมดแล้วก็กางเกงในเสื้อใน นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เหลืออะไรเลย นะครับเราเห็นแล้วว่า สิ่งนี้มันสำคัญ เขาไปซื้อก็โอ้โห100 200เอามา เรียกแบ่งเบาภาระให้เขาดีกว่าลูกชาย แบ่งเบาภาระ
จะกลับมา
ใช่อันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ ที่นอนหมอนมุ้งอันนี้ก็สำคัญ อาจจะกลับมาจะได้โอ้โหก็ ซ้อมมูลข้าวของ3 ล้านกว่า ร่วมกตัญญูบอกไม่ไรเอาดูแลให้ดีที่สุด เพราะท่านประธานบอกแล้วว่าเอาดูแลให้ดีที่สุดไม่เป็นไรของเท่าไหร่ อย่างเงี้ย เข้ามาให้เลือกเขาเต็มที่เลย อย่างน้อยก็ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เสื้อเด็กว่าผู้ใหญ่เหลือเยอะแยะเราก็เดี๋ยวเรานี่ยังมีของที่มือสองที่บริจาคมาอีกยังไม่ได้เท เดี๋ยวเทแล้วให้เขาเลือก
ครับ สภาพพื้นที่ความเสียหายที่ลงพื้นที่มา
โอ้โหมันหาค่าไม่ได้เราดูแล้วแบบ กว่าจะฟื้นฟูได้แต่ละหลังผมว่าใช้เวลาเป็นเดือน ทุกวันนี้บางบ้านต้องปิดแบบ ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
หน่วยงานราชการก็มีน้อย500-600 หลังคาเรือนเนี่ยลองคิดดูดิ ถ้าได้ทีละหลังทีละหลังเนี่ยมันต้องสมมติเขาก็ช่วยตัวเองได้ก็ช่วยไปก่อน ล้างนู่นล้างนี่พอได้นอนพอได้อาศัยแต่ถ้าล้างทั้งหลังแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป กว่าจะเสร็จนะฮะ ก็ตอนนี้ทาง เทศบาลก็เข้ามา เอาน้ำมาฉีดอะไรมาช่วยเหลือทางวงทวัดน้ำฉีดให้อะไรให้
นอกจากทองแสนขายแล้วยังบอกว่าจะ
ไปน้ำป่า
น้ำป่าด้วย
เพราะน้ำป่าเนี่ยเรายังไม่เคยเข้าไปแต่เรารู้ว่าน้ำป่าเนี่ยคือต้นน้ำ ที่โดนหนักมาก เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหวนกลับไปหาเขาด้วย ทั้งเหมือนกันหมด ทั้งเสื้อผ้าทั้งอะไรเนี่ยเราจะทำนี้เหมือนกันหมด ก็ต้องมอบให้เขา
พี่น้องอยากฝากให้กำลังใจพี่น้อง
ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเกิดขึ้นเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปนู่นก่อนเดี๋ยวกลับมา เราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามไม่ได้มันเป็นภัยธรรมชาติเพราะฉะนั้น มูลนิธิร่วมกตัญญูขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ยอมรับมันแล้วก็ต่อสู้เดินหน้าต่อไปอย่าไปท้อแท้กับชีวิต นะครับวันข้างหน้า เราก็ยังสามารถที่จะฟื้นฟู ตัวเราครอบครัวเราให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทุกๆครอบครัวนะครับแต่ก็ อย่าไปท้อแท้อย่าไป ทำความดีต่อไป นะครับช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันไปนะครับแล้ววันหนึ่ง วันนั้นเราจะมีความสุขแล้วก็จะประสบความสำเร็จ
ดีใจไหมยาย
ดีใจค่ะ
ที่บ้านเสื้อผ้าเหลือไหม
ไม่เหลือค่ะ
ไม่เหลือเลย เคยท่วมขนาดนี้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย เสื้อผ้าที่มีอยู่ก็
ไปหมด
ไปหมดเลย วันนี้
54ก็ไม่เท่านี้เลย
ท่วม54ก็ไม่เท่า
ไม่เท่า นี่มันเกิน <laughs> มันเอาอะไรไม่ทัน
พังของในบ้านพังหมดเลย
หมดเลยค่ะ
แล้ววันนี้ได้เสื้อผ้าไปใส่แล้วเนาะ
เนี่ยดีใจหน่อยค่ะ
คุณยายชื่ออะไรครับ
<laughs> วาสนาอินจุ้ยค่ะ
วาสนาอินจุ้ยอายุเท่าไหร่แล้ว
68ค่ะ
68อยู่วังปรากฏเนี่ยนะ
ได้บ้านเลขที่ 37/2 ค่ะ
สู้ๆนะคุณยายครับ
2ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
หมดเลยใช่ไหม
หมดจ้า สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับ นี่ล้างบ้านยังครับ
ละพวกมูลนิธิของอะไรนะมาจากสุโขทัย
อ๋อมาช่วยใช่ไหม
มาช่วยล้างเมื่อวานนี้ นั่นแหละกองมันเงินก็เชื่อค่ะพอดีทาง โรงไงน้ำตาลอ่ะ ของไร่อ้อยเขามา
ท่วมรอบนี้
<laughs>
นี่เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยไหม
มาเริ่มต้นใหม่เลยค่ะ
เราเดือดร้อนยังไงบ้างอะตอนเนี้ย
ก็ทุกอย่างเลยค่ะรถก็จมน้ำ
อืม
บ้านก็หมดเลยลอยไปกัน
แล้วมีใครเข้ามาเยียวยาเข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้าง
มีขั้นแรกก็มีคุณบรรลือฤทธิ์มา
ครับ
จ้ะรอบแรกเลยแต่มาตอนดึกแล้วมาไม่ถึงหนูเรือล่มก่อน
อืม
จ้ะ
ไอตัวเห็นว่าตอนเนี้ยเสื้อผงเสื้อผ้าเองก็
มีหน่วยงานมาให้
มีบ้างแล้ว
มีบ้างแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ ที่ขาดนี่ก็คือเสื่อกับหมอนกัน
อืม
ผ้าห่มแต่ว่าเสื้อผ้านี่พอเยอะ
ที่นอนอะไรก็ไม่เหลือเลย
จ้าจ้าเสื่อไม่มีนอน
อืมครับ
จ้า
ทุกหน่วยงานว่ามาช่วย แย่เลย มาไปแท้ๆแล้ว
ท่านก็อยาก ขออนุเคราะห์หน่อยเพราะเงินไม่มี